เยอะมากนะครับร้านนี้ชื่อดังมากนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ต้องมารับบัตรคิวก่อนนะครับเนี่ยรับบัตรคิวก่อนไปเบอร์อะไร สิบเอ็ด วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับมากินข้าวครัวคุณภานะครับร้านอาหารปักษ์ใต้นะครับ วันนี้ original จากเมืองตรังนะครับวันนี้พานดลมากินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอ้โหคนเยอะมากนะครับร้านนี้ชื่อดังมากนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ต้องมารับบัตรคิวก่อนนะครับเนี่ยรับบัตรคิวก่อนไปเบอร์อะไร
Okay.
สิบเอ็ด นี่ครับกับข้าวเยอะมากเลยนะครับโอ้โหมีให้เลือกเยอะเลยครับ หลายเมนูโดนกินอะไรหรอก กินอะไรกินพะโล้เหรอ เอากินกุ้ง กินกุ้งกับอะไร กุ้งกับอะไรครับ กุ้งกับอะไรดี อ้าวได้ข้าวแล้วครับกินอะไรลูก กุ้งหวานโอ้โห
กุ้งหวาน
น่าอร่อยเลยแม่กินเลยครับ
กุ้งหวานกับปลาดุก
ปลาดุกใบยี่หร่าแล้วก็มีปลาทอดนะครับแล้วก็ปลากิน
ใบยี่หร่า
อะไรล่ะขาไก่กับเทโพนะครับอ่าเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนเนาะกินข้าวก่อนนะครับ
ที่นี่เขาจะให้
เดี๋ยวมีน้ำพริกใช่มีน้ำพริกกับผักด้วยโอเคกินข้าวได้ครับ น้องนดลกินข้าวอิ่มแล้วนะครับตอนนี้จริงๆมีขนมหวานขายด้วยนะครับแล้วก็มีขนมจีนนะครับแล้วก็มีข้าวแกงเพียบเลย
เขามีไอติมด้วยทำเอง
มีไอติม
อ๋อ มีติมด้วยอ๋อโอเค
ยี่สิบบาท
โอเคครับ
แท่งละยี่สิบบาท
ของ มากินที่นี่ก็คือมีทั้งกับข้าวมีของหวานกินพร้อมเลยนะครับมากินกันได้ที่ราชพฤกษ์นะครับ
Okay.
คุณครับมีกาแฟด้วยครับ
ครัวคุณภา ครับผมมีกาแฟ
คุณครับมีกาแฟอยู่
ใช่ใช่มีกาแฟด้วยครับผมครับ โอเคอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับเราไปคาเฟ่
โอเค